ค่ะถามว่ามองจีนอย่างไรใช่ไหมคะ
ควรจะเราควรจะมองจีนอย่างไร
เราควรจะมองจีนอย่างไรคะดิฉันคิดว่ามีสามประเด็นนะคะ
อืม
เราควรจะมองจีนอย่างไรก็คือเราควรจะมองจีนตามความเป็นจริง
อืม
เราอย่ามองจีนแบบมีภาพลวงตาเราอย่ามองจีนแบบมีมายาคติหรือมีอคติกับจีนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราอย่ามองจีนโดยผ่านแว่นของตะวันตกนะคะเราเราดูข้อเท็จจริงและดิฉันคิดว่าสิ่งที่เราจะมองจีนเนี่ยเราก็อย่าไปยึดติดกับประวัติศาสตร์เกิดว่าในประวัติศาสตร์จีนเคยเป็นอย่างนี้จีนเคยมีราคามิตรภาพจีนเคยเอื้ออาทร
อืม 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 อืมอืม
เรามองจีนปัจจุบันดีกว่าว่าตอนนี้จีนเขาเป็นอะไรนะคะในเรื่องที่หนึ่งส่วนเรื่องที่สองดิฉันคิดว่านอกจากจะมองจีนตามความเป็นจริงแล้วเราน่าจะรู้ว่าจีนคิดอะไร
อืม ครับ
นะคะเราลองไปนั่งในหัวใจคนจีนซิไปนั่งในในหัวใจของผู้นำจีนซิว่าเขาคิดอะไรเขาถึงจะทำอย่างนั้นเราจึงจะได้อ่านเกมเขาออกนะคะแล้วเราอาจจะต้องเข้าใจว่าสโลแกนพรรคคอมมิวนิสต์จีนคืออะไรคะ 人民第一ประชาชนจีนต้องมาก่อนเพราะฉะนั้นหลายอย่างเขาก็อาจจะทำเพื่อผลประโยชน์แห่งชาติของเขาเราก็ไปไปไปเพื่อจะให้รู้ทันเขานะว่าเขาคิดอะไรนะคะประเด็นที่สามนอกจากจะมองจีนตามความเป็นจริงนอกจากมองว่าจีนคิดอะไรแล้วที่สำคัญเนี่ยเราควรจะไปรู้ว่าจีนทำอะไรกับคนอื่นจีนทำอะไรกับเพื่อนบ้านจีนไปทำอะไรไว้ที่อินโดนีเซียจีนไปทำอะไรที่มาเลเซียที่พม่าหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ อืม บุ่ม อืม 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 อืม
เพื่อที่เราจะได้ออกไปจากพรมแดนไทยซะทีไม่ใช่เราอยู่แต่ในกะลาของเราแล้วเราคิดว่าจีนทำกับไทยเราคือโอ้หุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดกลายเป็นว่าอ้าวจีนก็เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์กับเขาไปทั่วโลกเลย
อืมอืม คนอื่นก็หมดละอืม
ที่หมดแหละนะคะเพราะฉะนั้นนี่นี่คืออยากจะให้เราออกออกไปแล้วก็เปิดกว้างมากขึ้นนะมันอาจจะใช้เวลามากหน่อยในการที่จะไปศึกษา สิ่งที่จีนกับประเทศอื่นเขาปฏิสัมพันธ์กันยังไงนะคะแล้วก็กลับมาที่ประเด็นที่สี่นะคะเราก็มามองตัวเราเองนะคะ
อืม อืม
เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับที่หลายท่านว่าโอ๊ยเราได้เปรียบจังเลยในเรื่องที่ตั้งภูมิศาสตร์แล้วยังไงอะคะไอ้ที่เราบอกว่าเราได้เปรียบจังเลยแล้วเราจะไปชวนสิงคโปร์มาคุยกับเราเพื่อจะทำนู่นทำนี้ประเด็นคือสิงคโปร์จะมาคุยกับเราไหม
อืม
ทำไมสิงคโปร์ต้องมาคุยกับเราทำไมสิงคโปร์คุยกับจีนเองเลยไม่ได้หรอทำไมต้องมาใช้เรานะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต่างหากล่ะคะว่า
อืม อืม ก็พูดภาษาเดียวกันด้วย
ได้พูดง่ายด้วย
<laughs> เราต้องมีล่ามด้วย
นั่นนี่ ดังนั้นประเด็นของดิฉันก็คือว่าประเด็นของดิฉันก็คือว่าแต่เราทำได้อะนะหมายความว่านี่นี่คือสิ่งที่ถ้าเรา position หรือเราวางตำแหน่งตัวเองแล้วว่าเนี่ยอยากให้คนอื่นมาเรามีข้อได้เปรียบในเชิงภูมิศาสตร์แล้วพระเจ้าให้เรามา แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทำยังไงให้คนเหล่านั้นเนี่ย มาเป็นเรื่องของการบริหารจัดการนะคะที่เราจะใช้ตัวเรานี่แหละค่ะเป็นเชื่อมโยงระหว่างประเทศเหล่านั้นกับจีนนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นงานที่ท้าทายและก็ยากมากแต่คิดว่าต้องทำค่ะนะคะค่ะ
อืม ครับสนุกสนานมากครับ
จะให้สิงสิงสิงคโปร์ สนใจไทยเราทำมันลอดช่องเราให้อร่อย
เรา เราจ้องสิงคโปร์
เราต้องสิงคโปร์
ซึ่งไม่มีที่สิงคโปร์
ต้องมาที่เมืองไทย
ครับขอบพระคุณมากครับ
นะคะค่ะโอเค
ชนแก้วชากันหน่อยครับ
ครับแก้วชา
ชนแก้วชา
วันนี้
ครับ
ค่ะ